น่าโดนอ่ะนะ แต่มันก็โดนแต่ไม่ได้ น้อยก็โดนครบแล้วนะน้อย มันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ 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 โดนเหรอ โดนก็โอ้ได้ว่า โดนก็ ก็เบาๆอ่ะ ขำลุมวะกะ ตักก็ โดนตัก อืมมันดูแล้ว นี่ แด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  ครับผม นี่นะครับผม ผลงานสกัมนะครับ กับปลาช่อนนี่ ก็ ใช้เป็น คันใบสันนะครับเวทหกสิบสองนี่นะครับ หาสามารถหาลองซื้อมาใช้ได้ครับคันราคาไม่แพงนะครับ กับรอก Shimano เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที นะครับผม สาย พี อี JN4 สอง กับสกัมปลาทองหางแมงป่องค่าย JN4 นะครับผม สุดยอดครับ